สวัสดีครับ FC ช่อง South East Asia นะครับ เอาวันนี้ผมมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ จะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมดูนะครับ เป็นคลิปของ แก๊งจีนนะครับ จีนเทานะครับ มาตระเวนขโมยทรัพย์สินในรถนะครับ โดยการใช้ เครื่องมือตัดสัญญาณนะครับ ตัดสัญญาณรีโมทคือเวลาเราจะล็อกรถใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะกดรีโมทเพื่อจะล็อกรถ ถ้าเราลงจากรถอย่างเงี้ยเรากดรีโมทล็อกรถ แล้วก็เขาจะใช้วิธี ใช้เครื่องมือเนี่ย ตัดสัญญาณคือไม่ให้เราล็อกได้เราก็เข้าใจว่าเราล็อกรถเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ารถมันไม่ได้ล็อกนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินไปที่อื่นอะไรเงี้ยเขาก็จะฉวยโอกาสตรงนั้นมาเปิดรถแล้วก็ขโมยทรัพย์สินนะครับ อันนี้ไปดูคลิปก่อนครับ พอดีผมได้คลิปมาจากช่องสวพ91นะครับ ขออนุญาตช่องสวพ91นะครับนำคลิป มาให้ FC ได้ชมนะครับ เดี๋ยว
ก็เลยเดินไป มันเปิดไม่ได้มันเปิดเอาปิดไม่ได้
นี่ครับ
หนึ่งคนโทรประสานงานอีกคนรับโทรศัพท์ เตรียมเข้าประกบเป้าหมาย เปิดรถ เก๋งสีดำ ก็เปิดไม่ได้
ตำรวจสอบสวนกลางตามรวบยกก๊วนจีนเทาสุมหัวซ่องโจรกดเครื่องตัดสัญญาณรีโมทล็อกรถตระเวนลักทรัพย์จุดพักรถมอเตอร์เวย์ก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายแจ้งความว่าถูกหัวขโมยงัดรถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณจุดพักรถมอเตอร์เวย์บางปะกงและขโมยเอาทรัพย์สินในรถไปอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบัตรเครดิตทางตำรวจสภ.บางปะกงจึงประสานข้อมูลร่วมกับตำรวจสอบสวนกลางเพื่อเร่งแกะรอยสืบหาเบาะแสคนร้ายกลุ่มนี้เพราะถือเป็นภัยต่อสังคมก่อนจะพบเบาะแสจากภาพกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุของแต่ละคดีพบว่ากลุ่มคนร้ายมีลักษณะคล้ายชาวจีนและมักจะลงมือก่อเหตุด้วยแผนประทุษกรรมที่คล้ายคลึงกันโดยทำกันเป็นขบวนการมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนโดยจะเริ่มจากการดักซุ่มอยู่บริเวณใกล้เคียงช่องจอดรถของจุดพักรถมอเตอร์เวย์เมื่อเห็นว่าผู้เสียหายขับรถยนต์เข้ามาจอดและกำลังจะลงจากรถคนร้ายกลุ่มแรกก็จะใช้เครื่องมือรบกวนสัญญาณปล่อยคลื่นความถี่ออกมาเพื่อตัดสัญญาณรีโมทไม่ให้ล็อกรถได้ส่วนคนร้ายอีกกลุ่มก็จะเข้าไปเบี่ยงเบนความสนใจของผู้เสียหายโดยการพูดคุยโทรศัพท์ข้างๆเพื่อให้เหยื่อไม่ทันสังเกตว่ารถยนต์ของตัวเองยังไม่ได้ล็อกประตูและเมื่อผู้เสียหายเดินห่างออกจากตัวรถไปแล้วคนร้ายอีกกลุ่มที่ซุ่มรออยู่ก็จะเข้าลงมือเปิดประตูเพื่อขโมยเอาทรัพย์สินภายในรถออกไปเจ้าหน้าที่จึงกระจายกำลังเฝ้าสังเกตการรอบพื้นที่ก่อนพบนายฉางจินและนายเซงฮงผู้ต้องหาทั้งสองรายนี้ปรากฏตัวอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุและเมื่อทั้งสองคนลงมืองัดรถของผู้เสียหายเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกุมพร้อมกับนำตัวไปตรวจค้นยังห้องพักก็พบอุปกรณ์ของกลางที่ใช้สำหรับก่อเหตุจึงตรวจยึดทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานจากแนวทางสืบสวนเจ้าหน้าที่ยังพบอีกว่าก่อนเกิดเหตุมีหญิงสาวชาวไทยซึ่งเป็นแฟนของนายเซงฮงได้นั่งมาในรถคันเดียวกับกลุ่มผู้ต้องหา ก่อนที่จะจอดส่งผู้ต้องหาในบริเวณจุดพักรถมอเตอร์เวย์แล้วขับรถออกไป เจ้าหน้าที่จึงขยายผลเข้าตรวจค้นภายในห้องพักของหญิงรายนี้ ที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านพระราม 9 พบเคตามีนจำนวนหนึ่ง จึงทำการจับกุมตัวดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกราย และจากการสอบสวนนายฉางจินให้การภาคเศษ ส่วนนายเซงฮงให้การรับสารภาพ เจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสอบวิธีการรูดเงินออกจากบัตรเครดิตของผู้ต้องหากลุ่มนี้ ทราบว่าเป็นการรูดบัตรจากเครื่องรูดบัตร ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมีการผูกกับร้านค้าหรือพื้นที่ใช้งานในต่างประเทศ เจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้ายกลุ่มนี้น่าจะมีความเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงเงินผู้คนหลายเครือข่าย ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผลกรณีดังกล่าวต่อไป
อ่ะครับ เป็นไงบ้างครับ ดูคลิป นี้แล้วผมเนี่ย มีความ รู้สึกว่ามันประเทศไทยเราเนี่ยมันมีอะไรเยอะเยอะเยอะขึ้นทุกวันนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่ แรงงานต่างด้าวนะครับ ที่เป็นพม่าที่เข้ามาก่อปัญหานะครับ แล้วก็ ชาวกัมพูชาหรือ ทางฝั่งลาวนะครับ ก็จะมีกลุ่มประเภทเนี้ย มาก่อปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะไปหมด แล้วตอนนี้ก็มีแก๊งจีนเทาแบบเนี้ยนะครับ คือประเทศไทยเราเนี่ยโดยปกติการโจรกรรมอะไรแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีนะครับ สมัยก่อน มันมีน้อยนะครับ แล้วเมืองไทยเราเนี่ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ มันมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยอะ ถ้าวันหนึ่งนะครับ กลุ่มเนี่ยอย่างกลุ่มจีนเทาพวกเนี้ย แล้วก็ มาสามารถ เปิดรถเขาขโมยของอะไรเขาได้เงี้ย ถ้าเกิดว่า วันหนึ่งนะครับ ในแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพัทยาภูเก็ตหรืออะไรเชียงใหม่อะไรเงี้ย แล้วมีแก๊งพวกอย่างเงี้ย คอยดัก เหมือนลักขโมยอะไรของนักท่องเที่ยวเนี่ย ชื่อเสียงของประเทศเราก็จะเสียหายนะครับ จากประเทศเราที่แบบมีชื่อเสียงในด้านดีนะครับ ความสงบอะไรต่างๆนี่ คือมาเที่ยวแล้วของไม่หายอ่ะพูดง่าย ลักเล็กขโมยน้อยอะไรไม่ค่อยมีนะครับ ทุกวันนี้เริ่มมีแก๊งแบบนี้มาแล้ว นะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้นะ ทางรัฐบาลเองหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำงานอะไรยังไงไปถึงไหนนะครับ เพราะว่าปกติแล้ว มันน่าจะจัดการได้แล้วอย่างโดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันควรจะ คืออย่างน้อยๆก็ให้มันไม่หมดก็ให้มันแบบ ทุเลาเบาบางนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่แล้วโอ้โห ทุกคนก็โดนกันทุกวันนะครับ โทรมานู่นนี่นะสารพัดวิธีนะครับ ทุกวันนี้ แล้วก็มีคนไทยเห็นไหมครับ ที่เป็นผู้หญิงโดนจับไปด้วย ก็แสดงว่ามันมีคนไทยกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เข้าไป อำนวยความสะดวกนะครับ คือเข้าไปให้การช่วยเหลือนะครับ อาจจะแบบเนี้ยแบบเหมือนคนไทยคนเนี้ย ผู้หญิงคนเนี้ยที่แปลว่าเป็นแฟนของชาวจีนคนเนี้ย เห็นไหมครับ คือถ้ามันไม่มีคนไทยอ่ะเข้าไปร่วมด้วย ยังไงเขาก็ทำงานได้ยากอะครับลำบากเพราะว่ากว่าจะเดินทางไปตรงนั้นมานี่อะไรมันก็เป็นเรื่องยากนะครับ มันต้องมีคนไทยให้การช่วยเหลือนะครับ ดีไม่ดีอาจจะมีเจ้าหน้าที่บางคนที่แบบ เจ้าหน้าที่รัฐบางคนนะครับ ให้การช่วยเหลือก็เป็นไปได้นะครับ ของพวกนี้ นี่แหละคือสิ่งที่ ผมก็ไม่รู้นะว่า ไอ้ มันจะจัดการยังไง เพราะว่าวันๆเนี่ยมีแต่เรื่องนะครับ มีแต่เรื่องคือคนไทยเราเองเนี่ย มันแทบจะไม่ค่อยได้ทำอะไร ผิดกฎหมายอะไรมากมายแล้วตอนนี้มีชาวต่างชาติมาอยู่เมืองไทยแล้วทำผิดกฎหมายเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะจัดการยังไงนะครับ แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวก็ แต่พอมีชาวต่างชาติมาอยู่แล้วก็ทำผิดกฎหมายนะครับ แทนที่เจ้าหน้าที่ไทยหรือเอาอย่างง่ายๆเลยสสไทยเนี่ย ตอนนี้ก็ไปเข้าข้างชาวต่างชาติแรงงานต่างด้าวอะไรเงี้ยพยายามจะทำนู่นทำนี่ให้สิทธิ์นู่นนี่นะเห็นไหมที่มีการอภิปรายในสภา ผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมล่ะเราถึงต้องไปทำอะไรยังไงขนาดนั้นทำไมเราไม่แบบ ทำอะไรก็ได้ให้ ประเทศไทยดูสงบปลอดภัยใช่ไหมครับ จัดการกับคนที่มันทำผิดกฎหมายเนี่ยไอ้คนที่เขาทำดีๆทำถูกกฎหมายก็เราก็ไม่ไปไอ้นี่อยู่แล้วครับ แต่ต้องพยายามจัดการคนกลุ่มนี้ นี่ก็ปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อีกแล้วดีนะครับที่เจ้าหน้าที่ยังจับได้ถ้าเจ้าหน้าที่จับไม่ได้เนี่ยมันจะเสียหายขนาดไหน นะครับ ต่อไปก็ต้องคอยระมัดระวังอย่างเราไปไหนไม่ไหนไปจอดรถตรงไหนตามปั๊มน้ำมันหรือตามอะไรเนี่ยหรือตามจุดพักรถอะไรต่างๆเนี่ยแสดงว่าเราต้องคอยระมัดระวัง คนกลุ่มนี้เนี่ยเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้มันกระจายกันไปอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แก๊งพวกนี้ จีนเทาเนี่ยจริงๆมันเยอะมากนะครับ ทุกวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ย เอาแค่จีนเทาอย่างเดียวนี้ก็มาทำประเทศไทยปั่นป่วนจนไม่รู้เท่าไหร่แล้ว อ่ะจีนเทาแล้วก็จะมีจีนขาว ใช่ไหมคือสีขาวอ่ะที่แบบมาในรูปแบบของ โรงงานใช่ไหมมาตั้งโรงงานอะไรต่างๆในเมืองไทยอะไรเนี่ยเห็นไหม อย่างรถยนต์เนี่ยเข้ามาก็ รถยนต์สันดาปในเมืองไทยก็จะเจ๊งไปแล้ว แล้ว ไหนล่ะสินค้าจีนทะลักเข้ามา ตอนนี้มันไม่ใช่เข้ามาแค่สินค้าเกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วครับ มันมาแม้กระทั่ง สินค้าการเกษตรนะครับ ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นผู้ผลิตสินค้าทางการเกษตรแล้วครับไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราผลิตกันได้เยอะแยะขายทำไมเราต้องมีการนำสินค้าประเภทนี้ ผักผลไม้เนี่ยเข้ามาจาก เมืองจีนผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เข้ามาตีตลาดไทยจนเละเทะไปหมดแล้วตอนนี้ นี่แหละคือ ระบบ ที่ ดูไปดูมาแล้วอ่ะเราอ่ะ คงทำอะไรไม่ได้จริงๆหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าทางรัฐบาลไทยเราไม่ได้ขยับที่จะทำอะไรให้มัน เป็นชิ้นเป็นอัน นะครับ ไม่รู้ใครคิดยังไงนะดูข่าวนี้แล้วมองมุมมองยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูครับสำหรับผมแล้วผมมองว่ารัฐบาลไทยอ่ะควรจะเข้มแข็งมากกว่านี้นะครับคือเอาจริงเอาจังกับคนประเภทนี้กลุ่มนี้ให้มากกว่านี้นะครับ สำหรับความคิดผมนะครับ เอาวันนี้ก็เท่านี้แหละครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่สวัสดีครับ